คลั่งรักมาริโอ้ เผยเป็นเอฟซีจันจิหลังชอบโผล่คอมเมนต์อยู่บ่อยๆ มาริโอ้ เมาเร่อ แจงคอมเมนต์หวานใจจันจิ จันจิรา เพราะชอบคอนเทนต์เต้นบอก ชัดไม่ได้ห่วงที่สาวจันจิโชว์เซ็กซี่เยอะ แซวเป็นเอฟซีแฟนตัวเองช่วงโควิดเจอกันน้อยใช้วิธีวิดีโอคอลคุยเอา มาริโอ้เผยตรวจโควิดจนโพรงจมูกด้าน บอกเคยชินแล้วกับการตรวจบ่อยๆ สำหรับแฟนๆที่คิดถึงผลงานก็อด รออีกนิด เพราะตอนนี้มาริโอ้กลับมาถ่ายละครแล้ว ส่วนเรื่องความปลอดภัยในกองถ่ายยังสวมแมสตลอดจนกว่าจะถ่ายจริง หลายคนเห็นลุคใหม่ผมยาว โอ้เผยว่าไว้ผมยาวเพื่อคีปคาแรคเตอร์งานละคร แอบมีไปเล็มๆผมบ้างเพราะยาวเกินไป ส่วนเรื่องของสะสมสุดแพง เจ้าตัวปัดสะสมรถเก่าสวนกระแสโควิด มีแพลนปล่อยขายเหมือนกัน เพราะมีเยอะเกิน